น้องขันห้านะคะ นั่งมองน้ำด้านนอกนะคะ ไม่ยอมนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ไปลูก เดี๋ยวแม่จะปิดประตูแล้วลูก ไปเร็ว ไปลูกไป นอนได้แล้วไป เดี๋ยวแม่จะล็อกประตูเนี่ย อัตตา เอ้ย อัตตา โอ้ คิดถึงอัตตาจังเลยเนาะ ไปขันห้าลูกไป กินอาหารแล้วไปนอนเลยนะลูกนะ ก็อาจจะเศร้านิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม วันนี้บางอย่างมันดูเงียบเหงาไปนิดนึงนะคะ แต่หวังว่าวันต่อไปเราจะเจอเรื่องที่ดีค่ะ ขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะคุณแม่อยู่บนรถบ้านนะคะ ก็อาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อยู่กับน้องขันห้าค่ะ นี่ให้ดูน้องขันห้าก่อน ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็หลับเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณพ่อบอกว่าเพลียมากนะคะ เพราะว่าทำงานทั้งวันแล้วก็ตามหาน้องอัตตานะคะ แบบว่าตลอดเลยอะไรเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็มีเรื่องอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเข้ามานะคะ คุณพ่อก็รู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะคะ คุณพ่อก็เลยขออนุญาตคุณแม่นอนก่อนนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็ยังไม่นอนค่ะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ อยู่กับน้องขันห้าในรถบ้านค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปนะคะที่คุณแม่ลงเมื่อล่าสุดนะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับน้องอัตตาด้วยค่ะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเช้านี้คุณแม่จะลงคลิปนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นการอัปเดตนะคะ สถานการณ์ในตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งเราสองคนอยู่กันในรถบ้านแล้วก็อยู่ในบ้านสวนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะอยากจะรายงานทุกคนว่าด้านนอกนะคะ ฝนตกหนักมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ฝนตกหนักยังไม่พอนะคะ ด้านนอกนะคะก็คือน้ำท่วมค่ะท่านผู้ชมนะคะ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาใช่ไหมคะที่คุณแม่ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูอ่ะคือมันน้ำมันแค่แบบไหลมานิดเดียวแค่นั้นเองใช่ไหมคะแต่ตอนนี้นะคะคือน้ำนะคะมันเต็มพื้นที่ไปหมดแล้วค่ะท่านผู้ชม หมายถึงว่านะคะน้ำนะคะแบบว่ามันไหลเข้ามากระชับพื้นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะจะถ่ายให้กับท่านผู้ชมดูนะคุณพ่อนอนอยู่นู่นนะคะท่านผู้ชมคุมโปงอยู่นู่นนะคะ รู้สึกจะไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะจะ เปิดประตูนะคะ แล้วก็จะเอากล้องนะคะ ถ่ายให้กับทุกคนดูนะ ว่าด้านนอกเนี่ยคือมันท่วมขนาดไหนนะคะ คือจะอธิบายก่อนที่จะให้ดูภาพคือ ไอ้ส่วนที่เป็นห้องครัวของเราอะนะคะ มันได้ท่วมหมดแล้วนะคะ แล้วก็ประตูนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ที่เป็นทางเข้าโกดังนะคะ มันก็ได้ท่วมแล้วเช่นกันนะคะ แต่ว่าระดับน้ำนะคะ มันจะเข้าไปในโกดังหรือเปล่า อันนี้คุณแม่ไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนก็แล้วก็โอ้โหดูจากสายน้ำที่คุณแม่ยืนมองตรงนี้นะคะ มันไหลเข้ามาทุกทิศทางหมดเลยค่ะท่านผู้ชม ซึ่งน้องขันห้านะคะ เดี๋ยวให้ดูน้องขันห้าได้แต่นั่งมองอ่ะท่านผู้ชมนะ เนี่ย วันนี้นะคะ เราสองคนแบบว่าตายายได้เจอเหตุการณ์แบบว่าที่เข้ามานะคะ แบบหลายอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเสียใจนะคะ ที่น้องอัตตานะคะ แบบหายไปนะคะ แล้วเราก็ยังเจอสถานการณ์ที่แบบว่าน้ำท่วมอีกนะคะ ไหนจะเรื่องเกี่ยวกับพืชพันธุ์เกษตรของคุณพ่อที่คุณพ่ออุตส่าห์ตั้งใจปลูก แล้วตอนนี้รู้สึกว่ามันเขาเรียกอะไรนะ มันน่าจะแบบ ไม่น่าจะมีชีวิตรอดอะค่ะท่านผู้ชมคือต้นมะละกออะไรของพ่อน่า จะจมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าคุณแม่นะคะยังไม่ได้เห็นนะคะ ว่ามันจมน้ำขนาดไหนเนาะเรื่องมะละกอเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูพรุ่งนี้ แต่วันนี้คุณแม่จะถ่ายให้ดูเกี่ยวกับ ในส่วนของน้ำที่มันไหลเข้ามา แล้วก็กำลังท่วมอยู่ตอนนี้ก่อนนะคะ ทุกคนโอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวคุณแม่นะคะ จะเปิดประตูนะ เดี๋ยวเปิดยากนิดนึงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยค่ะท่วมหมดเลยค่ะเห็นไหม เนี่ยค่ะ แล้วตรงเนี้ยท่านผู้ชมเคยเห็นไหมหน้ารถเราเนี่ย นะคะ ตอนแรกมันยังเห็นพื้นหญ้าอยู่ แต่ตอนนี้พื้นหญ้าไม่เห็นแล้วค่ะ หน้าบ้านมาหมดแล้วนะคะ น้ำมันมาจากคลองด้วย นะคะ แล้วก็มาจากทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ ฝนก็ตกหนักด้วยค่ะตอนนี้ ไม่ยอมหยุดเลยค่ะ กบเขียดก็ร้องระงมกันเสียงดังมาก เห็นไหมคะท่านผู้ชมดูจากสายน้ำที่มันไหลลงมาตรงช่วงหลังคาเห็นไหมคะ ดูความแรงของฝน ดู ตรงพื้นค่ะ เนี่ยคือน้ำมันไหลบ่าเข้ามาเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยดูดิจากแนวน้ำที่มันไหลมาคือมันไหลมาจากสวนข้างบ้านด้วยค่ะ แล้วมันไหลเห็นไหมแนวสายน้ำอ่ะมันไหลเข้าอ่ะค่ะไหลเข้ามาที่บ้านเราหมดเลยอ่ะ ตรงนู้นไม่ต้องถามถึงนะคะท่านผู้ชมคือท่วมเรียบร้อย แต่คุณแม่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเข้าไปในภายในโกดังหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่ามันน้ำระดับน้ำมันถึง ตรงประตูทางเข้าหรือเปล่านะ นี่ นะคะเห็นไหม โอ้โฮท่านผู้ชมดูดิรองทงรองเท้าลอยเลยค่ะรองเท้าลอยเลยค่ะหายไปไหนไม่รู้ข้างหนึ่ง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เรายังไม่ได้เห็น ในส่วนของข้างหน้านะคะตรงถนนนะคะ ว่ามันเป็นยังไงมันท่วมขนาดไหน เป็นไงบ้างล่ะคะท่านผู้ชมได้เห็นสถานการณ์น้ำเข้าบ้านของเราสองคนตายายแล้วเป็นยังไงบ้างคะ คือนี่คือแบบว่าด้านนอกมันจะมืดหน่อยนะคะเพราะว่าเราเปิดไฟแค่ดวงเดียวในตรงที่โกดังแค่นั้นเองมันก็เลยมองเห็นแบบไม่ชัดแต่ว่ามันก็จะมีบางมุมเนาะที่ไฟมันสว่างนะคะที่พอจะเห็นระดับน้ำได้อยู่ค่ะ คือ วันนี้นะคะตอนที่เราสองคนตายายตามหาน้อง อัตตาใช่ไหมคะก็มีชาวบ้านท่านหนึ่งนะคะเขาก็มาเล่าให้เราฟังนะคะเขาบอกว่าที่ เราสองคนตายายอยู่เนี่ย มันคือมันท่วมทุกปีค่ะนะคะแล้วก็ท่วมหนักด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เนาะซึ่ง ตอนแรก คุณพ่อคุณแม่ได้ยินก็ยังแบบเขาเรียกอะไรนะยังไม่รู้สึกตกใจเท่าไหร่ยังไม่รู้สึกกังวลเท่าไหร่นะเพราะคิดว่ามันก็คงปกติอะไรเงี้ยเหมือนฝนตกน้ำขังอะไรเงี้ยแต่พอ เราได้เห็นสถานการณ์คืนนี้นะคะคือเรารู้เลยว่านี่แค่แบบมันตกแค่ชิลๆแบบ ธรรมดานะแต่ท่วมขนาดนี้ถ้ามันตกแบบ3วัน3คืนหรือ5วัน5คืนอ่ะมันจะขนาดไหนท่านผู้ชม แล้วยิ่งถ้าแบบน้ำคลองมันเอ่อล้นมา ท่านผู้ชมลอง FC ทุกท่านนะลองนึกภาพตามนะ ว่าน้ำมันจะถาโถมเข้ามาในส่วนของที่เราอยู่อาศัยขนาดไหนในสวนเนี่ยขนาดไหน นะคะแต่ว่ายังดีนะคะที่ว่าเรายังมีรถบ้านนะคะ อยู่อาศัยนะคะถ้าสมมุติว่าเราแบบ สมมุตินึกภาพตามนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเรามาอยู่แล้วเราไม่มีรถบ้านอ่ะคือสภาพเราจะอยู่ยังไงก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยนะคะ ส่วนคุณพ่อนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เจอหลายอย่างนะคะก็คือแบบสลบก่อนเลยนู่น นะคะ คือจะบอกว่านะคะวันนี้ เดี๋ยวเรื่องน้องอัตตานะคะเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะแบบ ทำคลิปนะคะแบบเฉพาะเลยค่ะขึ้นมานะคะเพื่อตอบคำถามแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่า เรื่องราวมันเป็นมายังไงนะคะท่านผู้ชมแต่วันนี้ มันวุ่นวายไปหมดเลยค่ะนะคะเรื่องน้องอัตตาหายก็เป็นเรื่องที่แบบ เกิดขึ้นกระทันหันนะคะคือเรายังไม่สามารถแบบ ประมวลผลได้อะค่ะว่า มันเป็นยังไงเพราะว่า เราก็คือตอนน้องอัตตาหายเราตามหาใช่ไหมคะเราก็ยังหวังว่า เราจะเจอแบบอะไรที่มันเป็น อะไรอะเขาเรียกว่าจะพูดว่าหลักฐานก็ยังไงก็เจออาจจะเจอน้องขันห้าบ้างอะไรเงี้ยหรืออาจจะได้ข้อมูลอะไรบ้าง หรืออาจจะมีแบบ คนเอามาคืนหรือเราอาจจะเห็นว่าน้องแบบหลงไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเราเจออะไรเงี้ยค่ะ คือเรายังไม่ชัวร์ตรงนั้นไงคะท่านผู้ชมเราก็เลยไม่สามารถบอกอะไรได้อย่างเงี้ยแต่ว่า เดี๋ยวนะคะแบบ คุณแม่ก็จะทำคลิปเฉพาะ หลังจากสถานการณ์ผ่านไปใช่ไหมคะเรามั่นใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเงี้ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปพิเศษนะคะ เพื่อที่จะบอกทุกคนบอก FC ทุกคนนะคะ ที่เป็นห่วงน้องขันห้าว่า เรื่องมันเป็นมายังไงและ เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราจะดำเนินการต่อไปยังไงอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปพิเศษนะคะ ทุกคนนี่ก็คลิปนี้นะคะ คุณแม่ก็อัปเดตให้กับทุกคนนะคะ ได้แบบว่ารับรู้ คือ รับรู้แบบว่า คร่าวๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็เชื่อในเรื่องความแบบห่วงใยที่ทุกคนมีให้กับน้องอัตตา แล้วก็ให้กับคุณพ่อด้วย แล้วก็น้องน้องแมวน้องหมาทุกตัวที่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นเหมือนครอบครัว <coughs> เราสองคนตายายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณแม่ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เป็นห่วงน้องอัตตา แล้วก็เป็นห่วงคุณพ่อนะคะ ขอบคุณจากหัวใจนะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวคุณแม่นะคะ จะแบบอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็อัปเดตเรื่องน้ำท่วมนะคะ ไปก่อนนะคะสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกคน นอนหลับนะคะ แบบว่าในอ้อมกอดของธรรมะนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ แบบว่าโชคดีมีความสุขปราศจากความทุกข์ทั้งปวงนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่นะคะ คลิปนี้เสร็จใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณแม่จะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่ เล่าถึงสถานการณ์นะคะ เกี่ยวกับน้องอัตตานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปพิเศษขึ้นมาอีกคลิปหนึ่งนะคะ ยังไงก็รอติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้รักทุกคนค่ะโชคดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะบ๊ายบาย น้องขันห้านะคะ นั่งมอง น้ำ ด้านนอกนะคะ ไม่ยอมนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ไปลูกเดี๋ยวแม่จะปิดประตูแล้วลูก ไปเร็ว ไปลูกไปนอนได้แล้วไป เดี๋ยวแม่จะล็อกประตูเนี่ย อัตตาเอ้ย อัตตา โอ้คิดถึงอัตตาจังเลยเนาะไปขันห้าลูกไป กินอาหารแล้วไปนอนเลยนะลูกนะ ก็อาจจะเศร้านิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม วันนี้บางอย่างมันดูเงียบเหงาไปนิดนึงนะคะ แต่หวังว่าวันต่อไปเราจะเจอเรื่องที่ดีค่ะ ขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน